นกพูดถึงหลังจากที่เราเปิดวงมาหน่อยวงเราเป็นยังไงบ้างกับกระแสที่ผ่านมา
<coughs> หลังจากที่เปิดวงก็ สำหรับนกเนาะ
เออ
คือนกไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับวงอื่น หรือว่ากระแสต่างๆเงี้ยคือเราเปรียบเทียบกับมาตรฐานของเราในฤดูกาลปีที่แล้ว นกมองว่าก็ ดีขึ้นเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการแสดงแล้วก็ ทุกอย่างต่างๆ เกี่ยวกับการแสดงกระแสแฟนคลับต่างๆ คือดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วมากๆครับ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรแล้วกับ การวางแผนของปีเนี้ยมองวงตัวเองไว้ยังไงบ้าง
สำหรับปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แผนที่วางไว้ คาดหวัง
คือ ความคาดหวัง ไม่ได้สูงเลย เพราะว่า ด้วยความที่เราทำงาน แบบ การดูแลต่างๆอ่ะคือเราทำคนเดียว
เออ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลคิวต่างๆ รูปแบบสคริปต์นั่นนี่นู่น คือก็มีครูช่วยแหละครับ มีคนดูอยู่แต่ว่าหลักๆแล้วมันคือตัวเราว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้ครับ มันก็ มองไว้แค่ ไม่เยอะครับ
ตอบ
มองไว้แค่ว่าเราออกวงไป เรามีแดนเซอร์เยอะเราเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็คือดีกว่าปีที่แล้วแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ ไฟเวทีเครื่องเสียงต่างๆ ที่เราปรับอ่ะ พอมันบวกกันแล้วคือ มันได้กลับมามันตอบรับมาดีเกินความคาดหมาย
อย่างวันนี้ก็ปรับสคริปต์เพื่อ หมอชิตเลย
ใช่ครับ เพราะว่ามารอบที่แล้วคือโดนติ
อ๋อ
ไม่ขอใช้คำว่าด่าดีกว่า
อ่า
โดน
อ่า
ติมาในเรื่องต่างๆ คือเราไปฟังเขาพูดอะ
อ่า
ว่าเขาติเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
ในส่วนที่เราสามารถปรับได้เราก็ปรับอะไรที่เราปรับไม่ได้ มันต้องอยู่นะ
เออ
ด้วยความที่เรามองว่าคนที่ชอบก็มีอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็เก็บไว้แล้วต่างๆเราก็ปรับใหม่เปลี่ยนใหม่เราก็ปรับสคริปต์ใหม่ครับมารอบนี้ปรับสคริปต์ใหม่แล้วก็ปรับเพลงใหม่ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ครับ
เห็นว่าปีนี้ทุ่มไปทุ่มหนักสุดเลยกับปีนี้
ทุ่มหนักครับ เพราะว่า ไฟ เครื่องเสียงชุดขน คือแทบจะทุกอย่างเลยที่แบบเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็อุปกรณ์ costume ของพวกหัวกระบะด้วย เปลี่ยนใหม่หมดเลย ใช่ครับ
หมดไปหลักเท่าไหร่
หลาย
เกือบ20 ล้านนะครับ
อ่า
ใช่เกือบ20 ล้าน
ใช่ ล้านแต่หลังจากที่เขาเรียกว่าอะไรนะนกก็เป็นอีกวงหนึ่งที่แบบมีดราม่ามีอะไรเข้ามาเรื่อยๆสำหรับวงนี้
แมนครับ
เป็นยังไงบ้างแบบเขาเรียกว่าอะไรมันรับยังไงคือเราเป็นหัวหน้าวงเรารับยังไงไหว
คือ บางเทื่อ กับบอซ่าไหมครับ
เออ
บอได้ซ่าในคำเบาที่แบบ เรากลับกลายเป็นขำมากกว่าบางอย่างคือเราเข้าใจอ่ะเราเห็นแล้วเราขำไม่รู้ว่าจะตอบโต้แล้วก็จะใช้อารมณ์ กับพี่ๆเข้าไปทำไมเพราะว่าเราเคยอยู่ในจุดที่เราเป็นเด็กมาแล้ว เราเคยตอบโต้เราเคยแบบ หัวร้อนมาก่อนใช่พอวันหนึ่งเราโตขึ้นเราเห็นหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นคือเราเอาเวลาไปทำประโยชน์เอาเวลาไปคิดสิ่งดีๆแบบสร้างผลงานดีกว่าในส่วนของดราม่าคืออะไรที่มันไม่ได้มากเกินไปอ่ะเราก็ปล่อยผ่านอย่างเงี้ยครับแต่อะไรที่มันมากไปนะมันทำให้คนเข้าใจเราผิดหรือเข้าใจในองค์กรผิดเราก็พูดบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อย่างล่าสุดที่เห็นโพสต์ว่า
เอาน้องมาแล้ว
คนในวงเอาน้องมาหาคลิปถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อันนี้มันสุดทนแล้วใช่ไหมพี่นก
ทำไมมันถึงมี
มันเขาอาจจะไม่ได้เห็นมาตั้งแต่แรกครับเพราะว่าถ้าคนที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกที่น้องก้าวเข้ามาจะไม่คิดแบบนี้แน่นอนอันนั้นคือเขาไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่คนไม่รู้ก็ไม่น่าจะพูดใช่ครับคือ เราไปรับลูกมาดูแล เพราะว่า ด้วยที่นกเคยพูดไปนั่นแหละครับต่างๆสถานะ ทางครอบครัวการชีวิตการเป็นอยู่เราอยากให้เขามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความที่เราแบบ ถูกชะตาครับไม่ได้แบบ คาดหวังกับลูกอะไรขนาดนั้นไม่ได้คาดหวังว่ามาต้องปังมาต้องอย่างนั้นอย่างนี้มาต้องแบบพาวงดังเลย เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นใช่ครับพอเขามาหาเราแล้วอ่ะมัน spark มันค่อยแบบเกิดกระแสที่ดีอันนั้นคือเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าครับใช่
แต่จริงๆมันเยอะหรอพี่นกมันเยอะมากๆคนที่ไม่ได้เข้าใจเราจนถึงแบบเราต้องโพสต์
อ่ะอันนี้บ่รู้เลยดิ นมบ่รู้เลยว่า ไม่ใช่ไม่เปิดรับนะคือมีคนเล่าหรือว่ามันก็นิดนึงแต่ จริงๆเราคือเราไม่เห็นเลยอ่ะกับคนที่เขาว่าเขาด่าแต่คนอื่นเห็น
แล้ว
เขาก็ส่งมาให้ดูว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะจะแก้ยังไงจะแก้ยังไงก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า ให้เวลาเป็นการพิสูจน์ดีกว่าว่าเราไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก ที่เราทำเราอยากให้ครอบครัวของลูกอ่ะดีขึ้น อยากให้เขามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ใช่ครับ แล้วยิ่งตอนนี้เขามาช่วยพ่อ เขามาช่วยพ่อเขาไม่ได้คิดเงินเลยนะว่าพ่อต้องจ่ายค่าตัวหนูแบบนั้นแบบนี้เพราะว่าการอยู่ด้วยกันอ่ะคือลูกพ่อจริงๆพ่อลูกจริงๆอยากได้อะไรขอพ่อ
เออ
อยากได้อะไรเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อหนูอยากได้อะไรมันมี ใช้คำว่าเราเติมเต็มให้ลูกได้เท่าไหร่ก็ตามความสามารถของเราที่ทำได้อย่างเงี้ยครับเราก็ดีใจเพราะว่าเขาไม่ได้มาบอกว่าหนูต้องเอาค่าตัวหนูต้องนั่นต้องนี่แต่เราก็มีให้แหละในใจอยู่แล้วว่าจะให้เขายังไง
อืม
ใช่ครับเป็นการดูแลลูก
มันเป็นเงินที่เราให้เขาโดยเก็บฝากไว้ให้เขาหรือว่ายังไง
ใช่ครับมีบางส่วนที่มาลัยที่แฟนคลับโอนเข้ามาให้ในส่วนที่ของนกที่เขาโอนมาเราไม่เคยใช้นะเราก็เก็บไว้ให้เขาแล้วก็ในส่วนของค่าตัวค่าแรงอย่างเงี้ยครับเราก็เก็บไว้ให้เขา เพื่อให้เขาสร้างอนาคตของเขาในวันที่โตมาใช่ครับ
น้องไม่เคยพูดเรื่องค่าตัวกับเราหรือใดๆต่างๆนานา
ไม่มีแต่เอาให้พ่อครับ
ในวันหนึ่งน้องพูดเรื่องอะไรกับเรามากที่สุดพี่นก
มีแต่เรื่องที่แบบเป็นห่วงว่า ลูก พ่อเหนื่อยไหม พ่อเป็นยังไงบ้างพ่อเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวสู้ๆนะคะคือเขาจะเห็นเราเพราะเขาอยู่กับเราตลอดเขาจะเห็นว่า วันหนึ่งเราทำอะไรบ้างเงี้ยครับ วันหนึ่งเราต้องเจออะไรบ้างเพราะว่าเขาจะได้ยินพ่อบ่นว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับ ก็บางทีก็แอบไปพิมพ์ข้อความมา แบบ พ่อต้องสู้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่กล้าบอก อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเวลาเขาพูดก็จะร้องไห้ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจขึ้นมาใจฟูขึ้นจากที่เราไม่มีอะไรเติมเต็มในชีวิตอ่ะ ในส่วนของครอบครัวน่ะมันก็เติมเต็มอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องแบบเนี้ยเราไม่เคยมีลูกไงครับเราไม่เคยมีลูกเราไม่แล้วยิ่งตอนนี้ก็ไม่มีแฟนด้วยครับไม่มีแฟน เราไม่ได้รับการเติมเต็มจากส่วนนี้ แต่พอมีลูกปุ๊บไม่ได้คิดถึงเรื่องแฟนเลยว่าต้องมีคนนั้นคนนี้มาดูแลนะมานั่นมานี่
อ่ะ พี่ขอถามในมุมของที่ณวันนี้นกเป็นผู้บริหารเต็มตัวต้องแบกรับหลายอย่าง มันรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองจาก4 ปีที่ผ่านมามาเป็น นกพงศกรนามวิหกในวันนี้
คนละอย่างเลย คนละอย่างแรกๆก็คิดอยู่ว่าเราทำไปเพื่ออะไรแต่วันนี้มันทำให้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดน่ะมันคือสิ่งที่เราเลือกแล้วก็เรารัก ถ้าเราจะมองว่า ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วยในเมื่อว่าทำแล้วอ่ะเราไม่ได้อะไรตอบแทนมาเลยอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างอย่างถ้าจะคิดมันก็คิดได้ครับแต่เราไม่คิดเรามองแค่ว่านี่แหละคือผลกำไรคือดอกคือผลละในสิ่งที่เราเห็นความสวยงามผลงานของเรา ทุกๆวันแล้วก็มีลูกน้องที่น่ารักมีครอบครัวที่อบอุ่นอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและกำไรชีวิตของเราแล้วไม่ได้มีความคาดหวังว่านกต้องมารวยกับอาชีพของเป็นหัวหน้าหมอลำเพราะว่ามันยาก ใช่มันยากเลยยากอีหลีครับแมน
ให้ฝากไหม
ให้ฝากหน่อย ใครที่แบบว่าติดต่อ
ครับ
พอ
งาน
พอพี่นกรู้สึกยังไงนะตอนเนี้ยหลาย ๆ คนชอบใช้คำพูดว่าหมอลำส่วนใหญ่เอาโมเดล หมอลำเด็กโดยการมาเป็นตัวชูโรง
อ๋ออันนี้มันก็ต่างคนต่างคิดเนาะ คิดใครคิดมันคืออย่างตัวนกนกมองว่า คนที่ทำแบบเนี้ย คนที่ทำแบบเนี้ย มันไม่มีหรอกพี่ ทุกอย่างมันเริ่มเกิดขึ้นจากสตอรี่เกิดขึ้นคือแบบมีเรื่องราว คือถ้าเราจะเอาเด็กมา เราต้องแบบว่า
ไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้
ใช่ครับคือมัน จะว่ายังไงล่ะพี่คือความตั้งใจของการที่เราจะปั้นคนคนหนึ่งอ่ะเราอยากเห็นความเจริญเติบโตของเขามากกว่าไม่ใช่ว่า ต้องเป็นเด็กนะต้องเป็นเด็กเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ ขนาดตัวนกยังงงอยู่ว่าวันนี้ นกมีลูกได้ยังไง เพราะว่านกไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้เลยครับเพราะว่าพอเรามีความตั้งใจว่าจะเอาเขาอะมาดูแลแค่นั้นแต่มันต่อยอด แล้วก็หลายๆอย่างให้ วงหมอลำเสียงวิหกแล้วก็ให้ตัวนกเองด้วยอย่างเงี้ยนกก็มองว่า มันเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าครับเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันใช่ไม่ใช่การแบบ มาหากินกับเด็กถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะนกไม่ได้ไปเอาลูกมา นกไม่ได้เอาน้องมาดูแลไม่ได้เอามาปั้นอย่างเงี้ยครับไม่ได้มาให้โอกาสน้องจะอยู่ยังไงก่อนใช่ครับเขาก็ต้องอยู่เหมือนเดิมมีชีวิตแบบเดิม เออ <laughs> ใช่ครับ
มีคิดจะรับเขาเป็นลูกบุญธรรมไหมครับ
นกยังน
คิด คิด
กอะรักแบบเป็นลูกจริงๆเลยอะครับแต่นกยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับคำว่าเป็นลูกบุญธรรมเท่าไหร่ว่าทางกฎหมาย
ต้องศึกษากฎหมายอีก
กับการเป็นลูกบุญธรรมต้องเป็นยังไงคือนกมองว่าดูแลลูกไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆจนกว่าว่าวันหนึ่งอะ เราอายุของเรา หลายๆอย่างที่เราแบบทำไม่ไหวแล้วหรือว่าลูกไม่ดื้อลูกยังอยู่กับเรายังรักพ่อแบบนี้นะครับวันนั้นมันจะเป็นทุกอย่างที่ตัดสินได้ว่า คำว่าลูกบุญธรรมจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้นกยังไม่ได้คิดเลยถึงขนาดนั้นใช่ครับ
ให้ฝากวงหน่อยค่ะ ใครที่สนใจงานจ้างติดต่อได้ที่ไหน
ครับก็ฝากวง หมอลำเสียงวิหคนะครับนกพงศกรนะครับผม ฝาก เพจหมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับแล้วก็ ศิลปินหลายๆท่านนะครับที่แฟนๆได้ติดตามก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพที่ให้ความเมตตานะครับฝากหมอลำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะไหนคณะ ขึ้นใหม่ นะครับหมอลำขึ้นใหม่หรือว่าหมอลำวงเล็กๆที่กำลังจะเกิดขึ้นฝากแฟนๆสนับสนุนด้วยเพราะว่าเป็นศิลปะอีสานแขนงหนึ่งนะครับที่เราต้องอนุรักษ์ไว้เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับวงการหมอลำ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว คนให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับนกคิดว่าเป็นอาชีพหลัก อาชีพหนึ่งให้กับคนคนหนึ่งได้เลยนะครับยังไงก็ฝากหมอลำไว้ด้วยนะครับรักนะครับ รักเมตตาแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ติชมได้แต่ไม่ใช่การทำลายนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ